อะไรกัน ทำไมโจเสี่ยวเทียนถึงกล้าให้เขาจัดการกับสัตว์น้ำพันจางล่ะ ฮะ ช่างเป็นความคิดที่บ้าบิ่นจริงๆ ความสามารถของโจหยวน นางก็คงรู้ดี แต่ข้าเกรงว่าครั้งนี้เขาจะทำให้นางอับอายมิใช่น้อย ดูเหมือนว่านักบุญเหล่านี้กำลังดูถูกข้าอยู่สินะ ข้ายกสัตว์น้ำให้เจ้าจัดการ เจ้าไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ได้ ข้าจะลองดู งั้นข้าไปก่อนนะพี่เหยาเหยา จะปล่อยเขาไปจริงๆ เจ้าไม่กลัวว่าเขาจะตายเหรอ ก่อนหน้านี้เจ้ายังจะต้องการฆ่าเขาอยู่ไม่ใช่หรอ ก็ดีแล้วนี่ ที่ข้าจะส่งให้เขาไปตาย มันก็ดีอยู่หรอกที่จะปล่อยให้เขาไปตาย แต่มันไม่ใช่แบบนี้ ข้าอยากจะจัดการเขาด้วยมือของข้า ไม่ใช่ส่งให้เขาไปเป็นอาหารของสัตว์น้ำแบบนี้ เจ้าไม่ต้องกังวลไป อะไรกัน นี่นางจะปล่อยให้เจ้าหนูคนนั้นจัดการกับสัตว์น้ำเพียงลำพังอย่างนั้นเหรอ ถึงเจ้าหนูนั่นจะดูไม่เก่งก็เถอะ แต่ข้าจะปล่อยให้เขาเข้าใกล้กับสัตว์น้ำไม่ได้ กงเฉินเขาได้ใช้พลังปราณดาบดำของเขา พุ่งขึ้นไปบนฟ้า ทันใดนั้นปรากฏเป็นเหล่าสาวกมากมายของกงเฉิน ไปจัดการกับเจ้าเด็กคนนั้นซะ ครับพี่กงเฉิน หลี่ชิงฉาน ในเมื่อเจ้ายืนการที่จะต่อสู้กับข้า วันนี้อย่าหวังว่าใครจะได้สัตว์น้ำไปเลย ฮึ รับนี่ไป พี่สาว ข้าก็ได้ยินเรื่องราวของท่านจากอาจารย์ใหญ่มามากมาย บอกตามตรง ตัวข้านั้นก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ มาดูกันว่าท่านจะมีความสามารถมากมายอย่างที่อาจารย์ใหญ่พูดไว้หรือเปล่า งั้นเจ้าก็ลองดูสิ ทั้งสี่คนเตรียมพร้อมที่จะเข้าต่อสู้กัน ฝ่ายที่เปิดก่อน กงเฉิน รับนี่ไป ปานปีศาจดำ หลี่ชิงฉานเขาก็ไม่กลัวอย่างเช่นกัน เขาได้ตั้งท่ารับอย่างสุดกำลัง รับนี่ไปซะ โจเซียวเทียน รูปแบบกำเนิดที่สี่ เหลียวเจี้ยนโย พลังของเยเกอร์นั้นปรากฏเป็นมังกรเพลิงทมิฬ พุ่งเข้าไปโจมตีใส่โจเซียวเทียน แต่นาง ไม่ได้หวั่นเกรงเลยสักนิด เมื่อเหยียนเจี้ยวโหย่วของเยเกอร์มาถึงต่อหน้าเทียนเทียนในระยะไม่กี่เมตร ผิวทะเลถูกฉีกออกปรากฏเป็นมังกรน้ำพุ่งทะยานขึ้นมา มังกรน้ำได้คำรามและได้กลืนกินเหยียนเจี้ยวโหย่วของเยเกอร์ไปในพริบตา อะไรกัน เหยียนเจี้ยวโหย่วของข้าถูกกลืนเข้าไปอย่างนั้นเหรอ สุดสุดยอดจริงๆครับพี่เยาๆเนี่ยไม่เห็นได้ฝึกอะไรเลยแต่ฝีมือนี่แบบสุดยอดมากเลย สู้กับใครก็ชนะ สุดจริงๆ สุดจริงๆเธอคนนี้ ถึงทีของข้าบ้างนะ รูปแบบกำเนิดขั้นที่สี่ ทันใดนั้นพลังของเทียนเทียนปรากฏเป็นมังกรน้ำสี่ตัว ลอยเข้าไปโจมตีใส่เยเกอร์ อะไรกันรูปแบบกำเนิดขั้นที่สี่อย่างนั้นเหรอ นี่นี่นาง ทำได้ยังไงกัน ไม่ได้การละ บนเสื้อคลุมลายเต๋าของเยเกอร์ ปรากฏเป็นอักขระซับซ้อนขึ้นมา ท้ายที่สุดอักขระเหล่านั้นกลายเป็นระฆังทองขนาดยักษ์ปกคลุมเขา มังกรคลื่นคำรามของ โจเสี่ยวเทียนได้พุ่งเข้ากระแทกกับระฆังยักษ์ อย่างรุนแรง และทันใดนั้นก็มีเสียงของระฆังดังขึ้น ทั่วท้องฟ้า ได้ยินหรือเปล่า เมืองขุมทองนะมีอยู่จริงนะ อยู่บนเกาะท้องฟ้ามาตลอดสี่ร้อยปีเลย คนละเรื่องนะครับคนละเรื่อง คนละเรื่องครับ การต่อสู้ของทั้งสี่คนทำให้เกิดขึ้นยักษ์ขนาดหลายหมื่นเมตร ในขณะเดียวกัน ด้านอีกฝ่ายของโจหยวน เขาก็กำลังมุ่งหน้าไปหาสัตว์น้ำตัวนั้นอยู่ ฮะ นั่นอะไรกันเนี่ย ท่านท่าน พวกเราโดนล้อมซะแล้ว <laughs> อะไรกันเจ้าหนูคนนี้เหรอที่พี่กงเฉินให้พวกเราไล่ล่า ดูท่า พี่กงเฉินคงจะประเมินมันสูงไปสินะ เฮ้ยเฮ้ยหลีกไปหลีกไปเดี๋ยวข้าจัดการมันเอง เออพวกเจ้านี่ ท่านท่าน ทางนี้ ข้าฝากเจ้าจัดการด้วยนะ ไม่กี่วินาทีต่อมา อ้าช่วยข้าด้วยไอ้นี่มันจะเหยียบข้าแล้ว อ้าเจ้านี่มันจะฆ่าข้าแล้ว สุดยอดจริงๆ ทันทันเนี่ย งั้นที่เหลือ ฝากให้เขาจัดการแล้วกัน ข้างหน้านี้สินะ โห นี่เนี่ยเหรอ สัตว์น้ำขนาดพันจาง มันช่าง ตัวใหญ่ซะจริงๆ หากได้พลังจากไขกระดูกมังกรของเจ้านี่แล้ว ร่างกายของข้าจะยังรับไหวอยู่ไหมนะ ไม่สิ อันดับแรก ข้าต้องคิดก่อน ว่าว่าข้าจะจัดการเจ้านี่ได้อย่างไร แต่ข้าจะจัดการมันได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ตัวของสัตว์น้ำนั้นถูกพัฒนาการไว้ด้วยเสาน้ำของเยเกอร์ ม่านพลังของเยเกอร์นี้ สุดยอดจริงๆ สามารถกักขังเจ้าสัตว์น้ำตัวนี้ไว้ได้นานถึงเพียงนี้ สมแล้วที่เป็นพลังขั้นที่สี่ของเย่เหวิน แต่ไม่ได้การแล้ว ถ้าสัตว์น้ำยังโจมตีต่อเนื่องอยู่แบบนี้ ไม่ช้าก็เร็ว ม่านพลังของเยเกอร์ก็คงได้แตกสลายลง ไม่ได้การแล้ว จงออกมา หอกแดงทรงพลัง คนละเรื่องครับ จงออกมา ผู้กันหยวน ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับบุตรแห่งเทพเจ้าหลงหยวนนะครับ มาวันละตอนสองตอนยังดีกว่า สี่ห้าวันมาครั้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะใส่มุกตลกมากไปหน่อย ยังไงก็ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ตามคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ เพราะว่ามันมีพายุเข้าแถวบ้านผมอะครับ ช่วงนี้ตกยาวๆตลอด สามสี่ วันก่อนก็ตกมาเรื่อยๆเลยครับ อาจจะอีกประมาณ ห้าหก วันครับ ถึงจะได้ลงอีกคลิปนึงครับ ขอบคุณครับ